เห็ดตีนแฮดพี่น้อง โอ้ย ว่าสิตั้งท่าทายดีๆ มาเจอมด ป๊าด ไงออกโพ่นหนึ่ง เห็ดตีนแฮด โอ้ย มดคันอย่างดีพุ่นนะ เป็นเงาเด้พี่น้อง เป็น 10 ดอกพุ่นล่ะ คิดว่าคือเห็ดขอนเนาะ โอ้ มดงามเด้ค่ะ โอ้ ถ้ามาบ่มามื้อนี้มันมดงามเจาะ เห็นไว้หลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นยังน้อยๆ อยู่เนาะ ก็เลยเพิ่งมาเอา ใส่ในกระตา โอ้ ว่าสิตั้งท่าทายดีๆ ว่าซั่น เจอขวยมดพร้อม ถอยเลยจ้ะ เห็ดตีนแฮด นี่จังสิตัดขาเพิ่นออก โอ้ กลิ่นเพิ่นก็จะออก เป็นแบบ โอ้ย มดงามกัดกัด กลิ่นก็จะออกเป็นแบบ กลิ่นออกแฮงแน่ มา นี่เข้าป่า มาเก็บเห็ดปวกน้ำฝนคือเก่าพี่น้อง นี่สองดอกสวยๆ เลยจ้ะ บานซ้ำนี่เด้อค่ะ จิแกงแซ่บ แกงข้าวน้ำข้าวเนื้อดีเนาะจ้ะ เห็ดปวกน้ำฝนเด้อจ้า เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่น อีกหลายดอกอยู่ เดี๋ยวพาไปเอาพี่น้อง มันมีเก็บเห็ดรวม เก็บเล็กผสมน้อย หม่องละดอก หม่องละดอก เพิ่นก็ได้พอแกงเองเด้จ้ะ นี่ เห็ดปวกน้ำฝน เราเห็นอยู่พุ่น โอ้ หมู่บ้านบ่ได้มา ท่านมาก็เลี้ยวบ่เห็นดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมืด หมู่บ้านก็ฝนตกนำจ้ะ ฝนตกตลอดบ่ายเลยจ้ะหมู่บ้านนี้ ก็เลยบ่ได้มา ก็เลยได้บาน หมู่บ้านเพิ่นดอกตูมๆ อยู่ มันมืดก็สิแนมบ่เห็นถ้าเขามาเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นบานแล้วจึงเลี้ยวเห็นเพิ่น ปาด เฒ่าแล้วก็มี พี่น้องเอ้ย ฉันมาสายอีกแล้วค่ะ อันเลี้ยวเบิ่งอันนั้น เป็นคือมุมนั่นบ่แม่นเด้อจ้ะ เห็ดอันนั้นเพิ่น เห็ดเลือด เห็ดอันนี้ บางคนเขาก็กิน แต่เฮาบ่กินเด้อจ้ะ ก็เลยบ่เก็บเอาเนาะ โอ้ แกงใส่กันพี่น้อง โอ้ ยุงกัดอีกแล้วค่ะท่าน เป็นออก เป็นสองๆ อยู่เด้ เห็ดอันเลือดหั่น ไก่เห็ดบานคำ แล้วแต่ท้องถิ่นเนาะจ้ะ เอิ้นบ่คือกัน บางที่อาจจะเอิ้นแนวนี้ บางที่อาจจะเรียกอีกแนวหนึ่ง ขอยาวไปเลยเด้อจ้ะ คร้านปิดกล้องเก็บทีละดอกเนาะ เพิ่นอยู่ห่างกัน เพิ่นอยู่ใกล้กันก็เก็บไว้พร้อมกันได้อยู่ อันนี้เพิ่นอยู่ห่างกันก็เลยต้องถือกล้องย่าง เพราะว่าบ่ต้องเสียเวลาปิดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ปวก เห็ดปวก บ่ได้ฮากก็บ่เป็นหยัง ได้รากเด้อค่ะ บ่แม่นฮาก ภาษาอีสานก็สิว่าฮากเลยเนาะ รากเพิ่นบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่ามันก็แหลมๆ เอง เก็บไปก็สิบ่ได้เพราะซ้ำใด โอ้ย อันนี้ก็เฒ่าอีกแล้ว พาเดินไปทางโน้น เลาะไป โอ้ย ปลาสองดอกพี่น้อง ยุงกัดข่อยถือกล้องอัน เพิ่นก็กัดมือถือกล้องนี่ได้จ้ะ <laughs> โอ้ย กล้องมันสั่น พี่น้อง โอ้ย แกงเด้อจ้ะมื้อนี้ เห็ดปวกนะคะ ดอกซ้ำนี้ เฒ่าก็แกงได้อยู่จ้ะ <laughs> เห็ดปวกเนาะ มันของสิหาง่ายๆ ได้จ้ะ เห็ดปวกน้ำฝน เดินต่อไป ค่อยสอดสายสายตาหาเด้อจ้ะ โอ้ย เออ ไปกะนายอยู่ <laughs> อัน เพิ่นก็มาจอบจับแต่มือนี่เด้ มือที่เฮาถือกล้องเฮาจับแบบนิ่งๆ หั้นนะ เพิ่นก็แฮงถือโอกาส <laughs> เจาะกินเลือดก่อนนะ เพิ่นสิว่า มือเจ้าคือใหญ่ดีแท้ เป็นแต่มีเลือด มีเนื้อ มีหนัง ก็สิว่าเด้อเนาะ คุณยุงก็ได้ ค่ะ ถือกล้องเลาะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปยาวแน่กะ ขอโทษขออภัย เดี๋ยวมาคือเห็นอยู่ทางนี้ดอกหนึ่งอยู่ หาย่างมากลับมาทางนี้บ่เห็นพี่น้อง โอ้ โอ้ย คุณยุง โอ้ย ตาย นี่ เห็นอยู่คือเพิ่นซ่อน เพิ่นซ่อน เพิ่นซ่อน ดอกน้อยๆ แต่ว่าไปสมกันก็ได้พอแกงได้จ้ะ เดี๋ยวแข็งๆ อยู่ได้จ้ะ ทุบยุง โอ้ย ปิดกล่องก่อนเถอะนี่ จ้ะ เห็ดปวกของเฮามื้อนี้ก็ได้บ่หลายค่ะ 10 ดอก 20 ดอกนี่ล่ะ พอได้แกงจ้ะ ไปร่วมกับเห็ดอื่นเนาะ เห็ดไข่ เห็ดถ่าน เห็ดตีนแหด เก็บมานำกันก็ได้ส่ำนี่ละจ้ะ ไม่เยอะแต่ก็พอแกง โอ้ย คุณยุง เว้าหลายก็บ่ได้ค่ะ เพิ่นตอมดิฉัน <laughs> ยุงก็ได้ โอ้ย ไปก่อนจ้ะ พ้อกันใหม่นะจ๊ะ คลิปหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ